สวัสดีครับพามาชมบรรยากาศการเตรียมงานก่อนนะครับ ทางเข้างานนะครับ ก็จะมี ซุ้มเครื่องเล่นของเด็กๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้สำหรับท่านที่ จะมาเที่ยวงานถนนคนเดินเมืองหนองสูงนะครับ จะเป็นส่วนของโรงเรียนนะครับ
มาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้
ครับ เดี๋ยวเราลองพาไป ดูงานเบื้องต้นครับ การเตรียมงานของร้าน
ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดใหม่
ค้าที่มาเริ่มก่อน นะครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะกูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
ร้านค้าที่มาเริ่มต้นก่อนครับ ก่อนวันงานจริงนะครับ
เส้นทางชนชั้น ไม่เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสน
ก็จะมีเครื่องเล่นนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ครับ
ก็เพื่อวันใหม่
อันนี้จะเป็นลานรถแข่งครับ
ที่ไหนเขา
เรือไวกิ้งก็มารอแล้วครับ
ร้องไห้ไม่นานเรามันมีแค่นี
รถไฟครับ
้
สนามลูกบอลครับเตรียมมาตั้งแล้วครับ
ไอ้คำว่า อายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีชนชั้นแรงงานที่เผชิญแต่ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
เอาละครับ หลุมยาง
กูไม่คิดถึงจะกลัว
รถไฟครับ รางไฟก่อนครับตรงนี้
กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
ตุ๊กตาน่ารักน่ารักครับ ความแม่นยำ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอับอายความหมายมันเป็นอย่างไร
แล้วพบกันครับงานถนนคนเดินครับสวัสดีครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะ